สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่ชาวอาสาชมรมจิตอาสาบ้านดินไทย เขาได้ไปสร้างห้องสมุดดินให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนวัดสำมะกันอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา จนกระทั่งได้ระดมพลชาวอาสาสมัครอีกครั้ง เพื่อมาร่วมกันเก็บรายละเอียดที่เหลือ และทาสีให้ห้องสมุดดินให้สวยปิ๊ง แต่จะสวยแค่ไหนไปดูกันเลย
ซึ่งแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่าไม่มีห้องสมุดดินแล้วเนื่องด้วยว่าผอ.เห็นความสำคัญของเด็กๆนะครับว่าในบริเวณนี้มีเด็กหลายชนชาติแล้วหลายชาติพันธุ์เข้ามาเมื่อนะถึงเวลาหนึ่งที่ผอ.กับอาจารย์สุรัตน์ท่าน ได้พูดคุยกันแล้วก็บอกว่ามีข้อตกลงว่าจะพาจิตอาสามาช่วยเหลือทำงานตรงนี้แล้วก็จะเปิดตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนแถวๆนี้ด้วยอาจารย์โยถึงได้เริ่มโครงการคุยกับผอ.แล้วก็มาลงมือร่วมกันทำณวันนี้ให้เป็นศูนย์สำเร็จตามนี้ครับผมก็โครงสร้างโดยรวมเนี่ยเสร็จแล้วแต่ณวันนี้ที่เรามาเริ่มทำตรงนี้กันอีกก็คือทำชั้นวางหนังสือแล้วก็ยังเหลือที่ยังเก็บรายละเอียดเล็กน้อยก็คือการทาสีวงกบประตูหน้าต่างเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์แล้วก็ความสวยงามของอาคารหลังนี้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับก็ห้องสมุดดินนี้ก็คือ1ได้ความเย็นนะครับอันดับแรกก่อนอันดับที่2ก็คือลดคอสค่าใช้จ่ายงบประมาณอันดับที่3ก็คือจะได้มีคนที่มีจิตอาสาได้ร่วมกันบริจาคหนังสือมาเพื่อเป็นแหล่ง ค้นคว้าหาความรู้ต่างๆในห้องนี้เพื่อให้กับเด็กๆเนี่ยได้รักการอ่าน
อาสาแต่ละคนก็เต็มที่กันสุดๆ ทุ่มเททั้งกาย ทั้งใจยกให้น้องๆเขาหมดเลย ถึงจะเหนื่อย แดดจะร้อนยังไงก็ไม่หวั่น แถมยังแจกยิ้มสวยๆหล่อๆ ให้พวกเราอีกด้วย ว้าวว้าวว้าว
กวนแป้งเพื่อจะทำกาวทาสีค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะสนุกดีเด็กๆเขาเรียกพี่เราก็หายเหนื่อยเลยนะ <laughs> ถ้าเรียกป้านี่ไม่มีแรงเลยนะ ค่ะ
ก็อยากช่วยน้องๆให้มีห้องสมุดในการใช้งาน เพื่อที่ว่าเป็นอนาคตของประเทศไทย
คืออยากจะให้เด็กๆมีห้องสมุดสักทีนะคะ ก็เลยมาช่วยกันครั้งนี้ค่ะ มาด้วยใจค่ะ สวยและจิตใจดีค่ะ
หลังจากที่เราดูทำกาวเสร็จแล้วนะครับ ก็ ขอไปดูการย่ำดินนะครับ วิธีการย่ำดินเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านนู้นเลยครับ ทางนี้ครับก็จะเป็นการย่ำดินก็จะมีเหล่าซุปตาของเรานะครับ อันนี้ในดินนี้ก็จะมีฟาง เป็นส่วนผสมของดินกับฟางนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้อุดพวกรอยแตกในกำแพงอะไรพวกนี้ครับ
งานนี้น้องๆเขาก็มาช่วยพี่ๆกันด้วย
ย่ำดินครับ
โดยเฉพาะตอนย่ำดินเพื่อนำดินไปรองพื้นก่อนทาสีนี่แหละฟินกันสุดๆทั้งน้องและพี่สามัคคีกันสุดๆส่วนอาสาสมัครคนนี้ก็มาย่ำดินไปโชว์ขาอ่อนไปแบบนี้ต้องยกให้เขาเป็นอาสาสุดเซ็กซี่จริงๆจริงไม่จริงไปฟังจากปากของเด็กๆกันเลย
น้องๆให้ความร่วมมือดีครับก็แบบหลายๆคนก็คืออยากมามีส่วนร่วมในกิจกรรมพวกนี้ด้วย
พอตกช่วงบ่ายอากาศก็เริ่มร้อนแต่เด็กๆเขาก็พร้อมเสมอที่จะมาให้กำลังใจพี่ น้องๆครับให้มาช่วยให้กำลังใจพี่ๆนะไม่ได้ให้ไปแกล้งป่วนอย่างนี้
เดี๋ยวเอาน้ำให้พี่ๆแล้วกันค่ะ
ถึงจะทาสีนานแค่ไหนน้องๆเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูกันทุกคน และแล้วห้องสมุดของพวกเขาก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย
น้องๆเองเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่เช้าเสิร์ฟนงเสิร์ฟน้ำอย่างที่ว่าเมื่อกี้พี่บางคนบอกโอ้โหน้องเดินมาถามพี่เหนื่อยไหมคะทานน้ำไหมคะไอติมพี่หมดหรือยังมันไม่มีที่อื่นนะฮะมันมีแต่ที่นี่แหละตั้งแต่เริ่มแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกันมานะประทับใจมากครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะคะก็ หาเวลาว่างรวบรวมรวมตัวกันแล้วก็มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพราะว่ายังมี ผู้รับอีกมากมายที่อยู่ในประเทศไทยเนี้ยที่เขารอการช่วยเหลือหรือว่ารอการแบ่งปันตรงนี้อยู่อะค่ะ
ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยในวันนี้นะครับเหมือนท่านเอาขุมทรัพย์อันมีค่ามาให้แก่น้องๆนะครับมาช่วย เติมเต็มชีวิตของน้องๆให้มีความสุขให้มีความรู้
ใครที่เป็นจิตอาสานะครับหรือว่าเห็นความสำคัญของเด็กเยาวชนที่จะเติบโตต่อไปในภายภาคหน้านะครับจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหรือหนังสืออะไรก็ได้ที่เป็นความรู้ให้ทั้งหมดเนี่ยก็เชิญชวนทุกท่านให้มาช่วยกันมาแจกจ่ายเป็นการเติมความรู้ให้กับเด็กๆรอบๆชุมชนแถวนี้ครับผม
กิจกรรมทาสีห้องสมุดดินให้กับน้องๆของชมรมจิตอาสาบ้านดินไทยนี้นอกจากจะได้ใช้เวลาว่างไปช่วยผู้อื่นแล้วอาสาสมัครทุกคนต่างภูมิใจที่ได้ช่วยกันสร้างสีสันที่สดใสให้ห้องสมุดดินแห่งนี้ได้มีชีวิตชีวาอ่านหนังสือเพลินๆได้ทั้งวัน ส่วนที่เหลือก็ต้องอาศัยพวกเรานี่แหละครับที่จะไปช่วยกันบริจาคหนังสือให้เด็กๆได้มีโอกาสเปิดประตูสู่โลกกว้างกันล่ะครับ